เขาไม่ได้จับไปจับไปจับดี
ครับ
อ่าผมกดไว้แล้ว
คนแล้วใช่ไหม
วันนี้ก็จะ ท้ากันมาทางโลกออนไลน์เยอะผมไม่ชอบ ตอนร้อยสิบห้าปอนด์อยากเจอผมเอาบอกนี่อ่ะประกบมา
เจอพี่ออฟครับอยากอยากเตะไอดอลสักครั้งครับ
ประกบมาครั้งหนึ่งแล้ว กูสั่งยืนอยู่นั่นเด้อ
อยู่ว่าลงรูปกันนี่บอกครับแม่ครับอยู่ว่าลงรูปกัน
ออกคู่นี้ใช่ไหมครับอยากเจอกันเอาจัดไป ซ้ายกับซ้ายนะครับ ชายหล้าก็ซ้ายวันฉลองก็ซ้าย ซ้ายเจอซ้ายนะครับซ้ายหนึ่งจะพักการครับ อย่าใช้อย่าใช้เทคนิคนะวันฉลองอย่าใช้เทคนิคนะ โอ้ยหัวยาว เอ้ยไม่ได้ไม่ได้วันฉลอง ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้วันฉลอง เฮ้ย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  เอาแล้วครับคืนแล้วครับ เร็วๆวันฉลองไม่ได้ สายมายา เจ็บแล้ว ไม่สูสีเลยวันฉลองไม่สมราคาเลย
ก็เดินมันไม่ได้หนีอ่ะ
เดี๋ยวเอาทำไมชายล่าไม่เดินครับเดินใส่ไอ้โดนหน่อยสิครับ วันฉลอง
เดินแล้วผมเหนื่อย
โอเคเคชายล่าเดินไหมครับเอาครับ เดินไปเดินไปชายล่าเดินเออเบียดไป เออมันต้องอย่างนั้นเนี่ยเออเดินไป เออเป็นไงล่ะเออเข้าทางมาฉลองแล้วครับเอาไปเร็ว เบิร์ดไม่เอาเบิร์ดแห้งแล้ววะดิโอ้หาวเลย เอายังไงครับเอาวันวันฉลองเอาไงครับวันฉลอง วันฉลองเอาไง เอา เอาไงครับเนี่ย
แม่ง
เอาวันฉลองเอาไง เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยสู้ลูกสู้ลูก สู้ลูกกับไม่ได้สู้ลูกกับไม่ได้สู้
เมื่อมันบอกก็รู้เรื่องคุย เดี๋ยวทำเองทำเอง
พอแล้วพอแล้วอย่าทำพ่อหลอง
แมวเป็นคุย มึงไอ้เหี้ยลูกไอ้ดอกมันทะลึ่งเพื่อนอีกคุย ครับเป็นครับสามสิบ
เอาเอาต่อต่อต่อ เร็วเร็วเร็ว เฮ้ย ว่าได้ลุกลุกลุกอันนี้